สีเทา
เขียวทหารนะเขียวทหาร
สีส้มเป็นคู่สมพลกับสีเขียว
เขียวแล้วตอนเช้าตอนนี้เปลี่ยนแล้วใครบอก
ฟ้าบอกนี่แหละ
รับทรัพย์ไปร้อยแล้วตอนเช้า
นี่ขุมตาเขียว
ตอนนี้วันนั้นหัวใจเขียวชั่วคราว
นับปะ
งูเขียวงูเขียว
อยากตาเขียวไหม
พี่มีแบงค์สีเขียวได้ป่ะ
ฮะ
แบงค์สีเขียวได้ไหม
พกมาเหรอ โอเค เมื่อเช้านะเนตติดโพสต์อิทเนตลืมถ่าย กระเป๋าใบนี้สีเขียว
ติดรถด้วยดิเอามาติดรถด้วย
เร็วเร็วเร็ว
รถคันนี้สีเขียว
เล่มนี้สีเขียว
รถไม่ติดเพราะว่าหนูไม่ได้ขับไงวันนั้นหนูก็เลยเอาที่สิ่งที่หนูนี้
เราติดไปที่ตัวเองก็ได้
เทินเทินเทินเล่มนี้สีเขียว
สีเขียวเหนียวซับ
ไหนเฮ้ยเขาออกก็เหรอ
ออกแล้ว
เอออยากดูอ่ะ
เนี่ยเอาไปเลย
ตอนเลิกมาดูก็ได้
มาเดี๋ยวขายของหน่อย
ที่ลงทุนนั้นเนี่ย
เออ
230 บาทไม่ใช่
ไม่ใช่
390 บาท
90 บาท หน้า 203
โอ้ย ตกใจไม่แพงจังไม่น่าซื้อเลย
203 นะ ไปอีก
รอของฟรีสิ
ก็ไม่ได้เดี๋ยวนะ
ก้มไม่ได้
ก็ไม่ได้
เปิด
ให้เห็นหน้าด้วยเห็นยี่ห้อด้วย
เปิดให้ไหม
เห็นยี่ห้อด้วย
เปิดดิ
เปิดดี
พี่ไม่ซื้อนะ
203คือ 2
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้องที่รถเลส่งมาให้
คือ
เอาเหรอ
เออ
ดีจัง
ถ้า
ดาวรุ่งพุ่งแรงดราม่าเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมไปอ่าน
เฮ้ย ใช่อ๋อ
ดาวรุ่งพุ่งแดงดราม่า
หน้าข้างๆ พุ่งแรงดราม่า
เอออ่านข้าง
ดราม่ามากเลยเนท
ๆไหนอะทำไมมีหน้าเดียวใช่ไหม
มีหน้าเดียว
เดียว
แบบนี้เหมือนเป็นคน
หน้าอ้วนจังเลยอ่ะ
สายตายาวเลยอ่ะประมาณนี้
ใช่ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะคะ ราคา
90 บาท
90 บาทเท่านั้นที่แผงหนังสือเขาเป็นฉบับรายเดือนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่